หากเพื่อนๆสนใจเติมเกม undecember ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายกว่า สองล้านบาทสำหรับโปรโมชั่นในช่วงนี้นะครับ ราคาขึ้นนะ แนะนำให้สอบถามราคากับพี่จอนชาวไร่ทุกครั้งนะครับ หากช่วงไหนปรับเรทราคาลงนะครับ ผมจะแจ้งผ่านกลุ่มไลน์ให้นะ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เพจไลน์เบอร์โทร สาม ช่องทางนะครับ ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ จากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม undecember อีกเช่นเคยนะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือวิธีเปลี่ยนลูกศรสกิล ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณลาดเยียอีกเช่นเคยนะครับ ที่ได้ให้ผมยืม ไอ ดี นี้นะครับ มาทำการรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูหน้าตานะครับ เจ้าไอเทมที่ใช้เปลี่ยนลูกศรสกิลกันก่อนนี่ครับ มันจะเขียนว่า Essence เปลี่ยนแปลง Rune Trigger นะครับอ่าไอเจ้าไอเทมนี้แหละที่จะสามารถเปลี่ยนในส่วนของพวกสกิลนะครับอ่าเปลี่ยนทิศทางลูกศรได้อ่าประมาณนี้วิธีการทำนะครับ ก็มาที่โต๊ะแปรธาตุนะคุณผู้ชมเลือกหัวข้อที่สามนะครับแล้วก็เลือกหัวข้อ Essence เสร็จแล้วเลื่อนลงมาครับ นี่คุณผู้ชมจะเห็นว่า Essence เปลี่ยนแปลง Rune Trigger นะครับอ่ะอยู่ตรงนี้ก็จะใช้ในส่วนของ Essence เชื่อมต่อนะครับห้าร้อยชิ้น แล้วก็ใช้หินนักปรัชญานะอ่ะไอหินนักปรัชญาหาจากไหน ก็ซื้อข้างๆเลยครับ นี่ก้อนละพันนะ อันนี้ก็หาไม่ยากนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือซื้อที่ตลาดเนาะอ่ะที่ตลาดประมูลก็ซื้อได้อ่ะคุณผู้ชมคลิกที่อื่นๆนะครับ เลือกที่หัวข้อ Essence เสร็จแล้วก็ search ตรงนี้ครับ Essence เปลี่ยนแปลง เราจะเห็นว่า Essence เปลี่ยนแปลง Rune Trigger คลิกไปนะฮะ กดค้นหา นี่ครับ ก็จะมีขายในตลาดนะ ตอนนี้ต่ำสุด เจ็ดร้อย นะครับ ราคาขึ้น เอ่อ ช่วงถูกๆเนี่ยจะเห็นมี สี่ร้อย นะครับ อ่ะ ตอนนี้เป็น เจ็ดร้อย สตาร์ทมาแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ คุณผู้ชมจากตัวอย่างนะครับที่ เอฟ ซี ลาดเยได้ทำไว้เนาะ นี่ครับ อันนี้คือเป็นลูกศรทิศทางที่ไม่ดีนะ เพราะว่าหักเฉียงเกินไปเห็นป่ะ อ่า ถ้าเลี้ยวแบบนี้คือไม่มีประโยชน์เลยนะครับ จริงๆแล้วมันต้องเลี้ยวประมาณเกือบๆเก้าสิบองศานะครับ ดูอย่างอันนี้เนาะ อ่ะอย่างเม็ดนี้เฉียงมาทางนี้ใช่ป่ะ อ่ะ มันต้องเฉียงประมาณนี้นะครับ ประมาณ เก้าสิบ องศาประมาณนะ ไอการที่มันเฉียงประมาณนี้เนี่ย มันทำให้เราประหยัดลิงก์รูนนะครับ อ่ะ ลิงก์รูนตัวเนี้ยก็จะสามารถเชื่อมมาสองอันได้ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ในส่วนของ เอฟ ซี และเยบอกว่าให้กดเม็ดนี้ต่อนะครับ ก็หวังว่าจะออกเป็นทิศทางที่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกดให้ดู จากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่โต๊ะ enchant นะครับ แล้วก็เลื่อนมาขวาสุดเลยนะ นี่เลื่อนขวาสุดนะครับ แม่ผมก็ไม่ค่อยกล้ากดเลยนะ <laughs> มันก็ค่อนข้างเป็นของที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ เออ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี และเยนจริงนะที่มาให้ผมทำคลิปแล้วก็กดโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็หวังว่าจะออกเป็นทิศที่ดีกว่านี้นะ หวังว่า หวังว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกดกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม Very good <laughs> อันนี้คือไม่ต่างจากเดิมนะครับ ทิศนี้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผู้ชมสำหรับคอนเทนต์วิธีเปลี่ยนลูกศรสกิลนะครับ เพิ่มเติมเกร็ดความรู้นิดนึงครับ หลายคนอาจสงสัยว่ามันเปลี่ยนเป็นลิงก์รูนอื่นได้ไหมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาที่โต๊ะแปรธาตุให้ดูนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกถ่ายโอนรูนนะครับ แล้วก็เลือกถ่ายโอนรูนลิงก์ อ่ะผมยกตัวอย่างให้ปุ๊บ อ่ะกับเอฟเฟกต์วงกว้าง อ่ะมันสามารถเปลี่ยนลิงก์รูนตัวอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เสริมเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์วิธีเปลี่ยนลูกศรสกิลนะครับ ก็เป็นคอนเทนต์สั้นๆแล้วกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า